สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หมูจะมาสอนวิธีการผสมคำนะคะ เราจะดูว่าเมื่อไหร่ที่เราจะใช้สระเสียงสั้น และเมื่อไหร่จะใช้สระเสียงยาวนะคะ พี่หมูจะใช้ตัว C เป็นตัวแทนพยัญชนะนะคะ และใช้ตัว V แทนตัวสระนะคะ วิธีการสังเกตก็ง่ายๆค่ะ ดูจำนวนพยัญชนะที่ตามหลังสระมานะคะ ถ้าเกิดว่าจำนวนพยัญชนะมีมากกว่าหนึ่งตัว จะออกเป็นเสียงสั้นนะคะ สังเกตนะคะ พี่หมูจะยกตัวอย่างให้นะคะ สระโอนะคะ ถ้าเกิดเรามี G L O S S เราจะออกเสียงเป็นเสียงสั้นนะคะ เพราะว่าหลังตัว O มี S สองตัวเห็นไหมคะ เราจะออกเสียงเป็นเสียงสั้น ออกเสียงแทนที่จะเป็น O ก็จะเป็นอะ ก็จะออกเสียง
Glas, glas.
ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดเราใช้ G L O S เรามีตัว S ที่เป็นพยัญชนะตามหลังตัว O แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นตัว O จะออกเป็นเสียงยาวนะคะ จะออกเสียง
Glas, glas.
ไปลองหัดกันดูค่ะ Hej då.